หมดรู้
ก็ดีอีกนั่งคนเดียว
<laughs> ไม่ใช่ก้มขึ้นนะ
ไม่จะครับอ่าไม่จะ
ที่วันนี้เราทำเฉยนะ ซึ่งอันนี้มาจากไหนล่ะรู้ ฮะ เป็นไส้กรอก
อืม
มันได้พึ่งหนักของเดียวเลยเนาะ ไม่ว่าว่าใหญ่ตะโกน
ไม่รู้ตัวนี้ว่าตัว
นี่ตาเจ้าของมันมานั่นตีนเลยตัวนี้ มันน่ารักตัวนี้ฝรั่งจบ ถึงบอกเลยว่าอยู่เอาไปอยู่ตรงเอารถไปบ้านนะอยู่อย่าเอามานะนะตัวนี้
อ๋อนี่ของฝรั่งตัวนี้
ไม่ใช่คือฝรั่งที่มันให้ประจำที่เขาบอกว่า
แต่มันมีมันมีเจ้าของอยู่หรอ
ไม่เขาตามมาถึงเขาเขาว่าตัวนี้เขาเขาจองเขาจองไปเรียนที่บ้าน
เป็น
เขาจองไปเรียนที่บ้าน
เป็นฝรั่งก็
ฝรั่งแฟนไทย แฟนคนไทยแล้วก็เขาว่าเขาว่าจะเอาไปเรียนที่บ้านแต่ว่าเราบอกว่ายังไม่ให้ไปก่อนนะตอนเดียวเราต้องฟังคลิปก่อนแล้วก็คนที่ว่าจะเป็นเจ้าของกันต้องมาลงทะเบียนให้เรียบร้อยเราไปดูว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนก่อนถึงเราถึงจะให้ไปได้เพราะว่าถ้าเราให้ไปเดี๋ยวเขาก็ปล่อยลาวเราก็ตามจับกันลาว เพราะฉะนั้นนี่ตาเจ้าของมันมานั่นตีนเลยตัวนี้ มันน่ารักตัวนี้ฝรั่งจบ ถึงบอกเลยว่าอยู่เอาไปอยู่ตรงเอารถไปบ้านนะอยู่อย่าเอามานะนะตัวนี้
อ๋อนี่ของฝรั่งตัวนี้
ไม่ใช่คือฝรั่งที่มันให้ประจำที่เขาบอกว่า
แต่มันมีมันมีเจ้าของอยู่หรอ
ไม่เขาตามมาถึงเขาเขาว่าตัวนี้เขาเขาจองเขาจองไปเรียนที่บ้าน
เขา
เป็น
เขาจองไปเรียนที่บ้าน
เป็นฝรั่งก็
ฝรั่งแฟนไทย แฟนคนไทยแล้วก็เขาว่าเขาว่าจะเอาไปเรียนที่บ้านแต่ว่าเราบอกว่ายังไม่ให้ไปก่อนนะตอนเดียวเราต้องฟังคลิปก่อนแล้วก็คนที่ว่าจะเป็นเจ้าของกันต้องมาลงทะเบียนให้เรียบร้อยเราไปดูว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนก่อนถึงเราถึงจะให้ไปได้เพราะว่าถ้าเราให้ไปเดี๋ยวเขาก็ปล่อยลาวเราก็ตามจับกันลาว เพราะฉะนั้น
อ่าวนางไปดูสถานที่ แล้วก็ไปที่ตรงนั้นแหละบาใบก็ลง เราก็ใส่กางเกงว่าจะวิ่ง พอลงบันไดได้ไปถึงมันวิ่งกันมาเป็นสิบแบบนี้นี่นี่นี่ไอ้ตัวดำนั่นแหละ
จะเป่ามาทางภาคบ้านนิด
ไม่เบาไม่เบาลองลองทำให้ดูว่ามันเป็น
นี่คือเป็นเจ้าที่ที่ว่าเป่าลูกดอกที่เชี่ยวชาญที่สุด
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อ่ารู้ตัวเดียว
ใช่ใช่พี่บู
อันนี้ปืดหัวหัวนุ่มใกล้ๆนะครับ แต่เหมือนที่เต้าเป่าเนี่ยไม่เป็นไร อย่างน้อยมันก็เข้าได้ตามระยะที่เราเป่าแค่นั้นเอง
ไม่ใช่น้ำยาอะไร
มือเป่าก็เป่าอย่างเดียว มือผสมก็สัตวแพทย์นายสัตวแพทย์เป็นคนผสม
ปกติก็เขาอยู่มานานแล้วหมาตัวดำที่มากัดเนี่ยเราก็ไปจับเขาดูเขาก็ไม่กัด มันต้องมีสาเหตุที่มาที่ไป
อันนี้คือยาซึมค่ะ อันนี้คือคือยาสลบที่ที่ปศุสัตว์
การส่วนตัวหรือเป็นเป็น มีสถานสงเคราะห์หรืออะไรไหม
เป็นการส่วนตัว
การส่วนตัวนะครับ ถ้าเป็นการส่วนตัวเลี้ยงเอาไว้เป็น เป็นอันเนี้ย เราก็ต้องดูแลในเรื่องของตอนนี้ การพิจารณาก็คืออำนาจอยู่ที่พนักงานท้องถิ่นนะครับ แต่ภายใต้กฎหมายพนักงาน
ถ้าเขาจะรับหมาเดี๋ยวก็คือทางนี้มันต้องมีกระบวนการการรับหมา
ปลายทางคือตอนเนี้ย เอากรมปฏิบัติเจ็ดจับแล้วก็ส่งมอบไปที่เจ้าพนักงานท้องถิ่น
เพราะว่านั่นแหละตัวตัวสำคัญ
ยังยังโชว์โชว์อุปกรณ์ด้วย
ตัวตัวนั้นเป็นเป็นตัวคีย์แมนที่ว่าจะมาปลดทุกอย่างว่าเราทรมานสัตว์หรือไม่ทรมานสัตว์
พี่พี่เสื้อเหลืองไฟฟ้าเข้ามาอีกนิดนึงค่ะ
วัน